พี่จะทำอะไรของพี่เนี่ย
จับแน่นๆนะปาล์ม
พี่อย่าคิดจะทำอะไรบ้าๆนะ
มันสายไปแล้วล่ะ จับให้แน่นนะ เอ้า มันดับเองอีกแล้วอ่ะ
ตกใจหมดเลย
นี่ถ้าพี่มีมอไซค์แบบนั้นบ้างนะ จะซิ่งให้ดูน้อย
นี่ ฝันไปเถอะเรายังมีค่าใช้จ่ายกันอีกเยอะนะกลับบ้านได้แล้ว
มาช่วยเข็นก่อนให้ซ่อมก่อน
โอ๊ย บากอีกเนี่ย โอ๊ยตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วออกไปซื้อซีอิ๊วให้หน่อยมัวแต่นอนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ให้อดกินข้าวซะหรอก เอา
อ้าวว่าไงครับเทพแห่งความเร็ว มอไซค์น่าจะแรงใช้ได้นี่
พอดี จะออกไปซื้อซีอิ๊วเนี่ย
อืมระวังนะครับเนี่ย ระวังขับขับอยู่ดีๆ มอไซค์ดับเอากลางทางนะครับ
อ๋อ ไม่หรอกซ่อมมาแล้วได้เติมน้ำมันเต็มถังแล้วด้วย
แล้วผมไปก่อนนะครับ
โอ้ย ทำไมอันนี้ร้อนจังเลยเนี่ย
พี่ชอบขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่หรอ งั้นพาหนูขับรถออกไปกินลมชมวิวหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิ จะได้คลายร้อนด้วยนะ
ไป
ไป
ไปกันเถอะ
โอ้ยไอ้แก่มาเสียอะไรตอนนี้เนี่ยเอ้ย ช้าก็ช้านี่ถ้าเป็นคันใหม่นะ คงซิ่งหน้าดูเลยเย็นกว่านี้แน่นอน
อืมงั้นเราหาซื้อคันใหม่สักคันไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะตอนนี้พี่ก็ทำงานแถมมีครอบครัวแล้วด้วยอ่ะนั่นมันก็แค่ความฝันสมัยวัยรุ่นเฉยๆแหละไม่เอาหรอกสิ้นเปลือง
อ้าวเจอกันอีกแล้วนะครับเทพแห่งความเร็ว รถเสียเหรอครับวันนี้
อ๋อ เปล่าก็ซ้อนมันมานานแล้วอ่ะกลัวมันเมื่อยก็เลยให้มันพักเฉยๆอ่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จะลากเกียร์ทำไมเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนเกียร์ดีๆดิโอ้ยนี่นี่รถดีๆนั่นขับไม่เป็น
อยากได้ก็บอกมาเถอะแหมทำเป็นพูด
ไว้ถ้าเรามีเงินเก็บแล้วก็เหลือเยอะค่อยไปซื้อก็ได้เนาะพี่สัญญานะว่าถ้าซื้อมาเนี่ยพี่จะพาปามไปชมวิวสวยๆเลยนะ
อืม
ตอนนี้ก็เอาเงินไปใช้ในส่วนที่มันสำคัญกันนะ เออแต่ตอนนี้พี่ว่า <laughs> ต้องไปอู่อีกแล้วล่ะ ช่วยช่วยเข็นหน่อยนะ เฮ้ย อ่ะปาล์มพี่ซื้อแหนมเนืองมาให้และจ้า โอ้ย วันนี้ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยร้อนกว่าเมื่อวานอีกนะ
อ๋อใช่สิหนูตากผ้าห่มไว้หน้าบ้านอ่ะพี่ช่วยไปเก็บให้หน่อย
โอ้ยแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ยจะได้เอามาทีเดียวเลย
จะไปไม่ไป
เออ ไปครับ วันวันเอาแต่บ่นบ่นบ่นจีกหัวใช้งานอยู่นั่นแหละ น่าหงุดหงิดจริงๆเลยเฮ้ย เอ้า นี่มันรถไอ้แมนนี่มันจอดหน้าบ้านได้ไงเนี่ย อืมกายเยอะถึงบ้านเลยใช่ไหม อย่าให้เจอหน้านะเดี๋ยว
เดี๋ยวสิพี่
เออ แล้วรถไอ้แมนมันจอดหน้าบ้านเราได้ไงเนี่ยฮะ ฮะ กุญแจอยู่ที่ปาล์ม หมายความว่าไงอะ
ใช่ก็พี่บอกว่าอยากจะพาหนูไปกินลมชมวิวไม่ใช่หรอ ไหนลองดูสิ ว่าจะเก่งที่พูดไหม ทำไมอ่ะ ไม่อยากได้หรองั้นเอาคืนนะ
โธ่ปาล์มพี่ก็บอกแล้วไงว่า ไว้เรามีเงินเหลือเก็บแล้วค่อยไปซื้ออ่ะมัน สิ้นเปลืองเปล่าๆนะไปซื้อทำไมอ่ะ
ว่าเทพแห่งความเร็วเกิดอาการกลัวซะและ ดันไม่กล้าขับรถมอเตอร์ไซค์ซะงั้นน่ะ
แต่ มันสิ้นเปลืองมากเลยนะ
ก็พี่เคยบอกหนูไม่ใช่เหรอว่าให้หนูเอาเงินน่ะไปใช้กับสิ่งที่มันสำคัญ แล้วความสุขของพี่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ อีกอย่างไอ้รถคันนี้มันก็เก่ามากแล้วเราก็ต้องหาคันใหม่มาทดแทนสิอ๋อแล้วไอ้รถคันนี้หนูขอซื้อต่อกับพี่แมนเขามา ไม่ต้องห่วงนะพี่แมนอ่ะเขาไปถอยรถคันใหม่มาแล้ว คุณเทพแห่งความเร็วคะ หนู อยากซิ่งแล้วค่ะ
งั้น ไปกันเลยไหมครับ ไป เก็บก่อน